ทำไมฮะ
ถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วครับปีนี้ให้ผมทายนะ
อ๋อ
แล้วก็ซิบมาบอกเลข7นำหน้าโอ้โหหน้าตาสดใสมากโอ้โห
นี่ อันนี้ไม่ค่อยใสนะฮะ
ไม่ใสเท่าไหร่
ไม่ใสครับ
เสียงเปี้ย
รอยยิ้มจากยิ้มยิ้มถูกยืมเลยเพี้ยเดียวแท้ๆ
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยหมอน่าจะ72นะครับ
72ใช่ไหม
ครับ
ก็มีเก็บไว้บ้างดิแม่แล้วเราจะเปิดหมดเหมือนมวยอ่ะยกหนึ่งจะไป
6 รอบ 6
<laughs>
เปิดหมดได้ไงอ่ะก็ต้องไปเก็บไว้บ้างอาวุธ
นิดหนึ่ง เทพิทักษ์30
ฮะ
6 คูณ 5ไง
<laughs>
6 5 30โอ้โหเอาละครับคู่นี้ปกตินี่เขาจะอุ่นเครื่องกัน2ยกนะ
เอา
นี่ใส่กันเลยเอาละครับ
ปะโถเสือข้ามห้วยมวยข้ามศึกจะมาอุ่นทำไม
โอ
ความมันมาเยือน
้
อุ่นทำไมเราะ
สัปดาห์ที่3ครับที่อัศวินดำย้ายมาสปริงนิวส์มันทุกสัปดาห์พักสักครู่ครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
แฟนมวยบอกกรี๊ดเลย
ทำไม
มีเจอสวนทางกับผมหลายคน
อ๋อ
เวลาเดินกลับบ้าน
ทำไม
ชัดเจนดีแบบนี้
อ๋อเหรอ
ชัดเจนดีเขาว่างั้นนะ
<laughs>
อ๋อ
เนี่ยเอาละครับมาชมครับ
คือ
ยกที่สองครับ
คู่ขี้
หนีแพ้
จำไว้เลย
ตามภาพตามสายตา พี่วิชาน้อยพรทวีนะครับยอดมวยอมตะบอกว่าดูที่นี่ดูแล้วเข้าใจง่าย
อ๋อ
<laughs> พี่ชีพเหรอ
ครับ
เศรษฐีชีพ
โอ้
คู่นี้เป็นมวยต้องห้ามหรือต้องหามเดี๋ยวก็รู้ อาจจะเป็นมวยต้องหาม
ฟ้าเพชรมาจากไหนนะ
ฟ้าเพชรอุบล
ข้ามศึกเหรอ
ครับ
อุบลเจอโคราช ข้ามสิ มาจากนู่นเลยอ่างมอโอตือยกมาเลย ยกเป็นแพ็คนะฮะ
พันธมิตรเราเยอะ
ฟ้าเพชรนั้นเตะซ้ายต่อยซ้ายอันตรายครับดูครับโอ้ย
โอ้โห
ชื่อเหมือนนักมวยดังในอดีตทั้งคู่นะ ฟ้าเพชรอะไรนะสิงห์อุบลเหรอใช่ไหม
ใช่
ฤทธิชัยลูกเก้าเจ้าอะไรคนนี้
ลูกกระเจ้า
ดูครับ แตะเลยครับฤทธิชัย
โอ้ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ทำไมอ่ะ
มันเขินจังหน่อย
ล่วงก้นจ้ำเบ้าอย่างนี้แล้วก็
โอ้โหนี่แค่แย็บนะครับหน้าแดงเลยครับ ฤทธิชัย ไม่ได้ไปฝืนอะไร
โอ้โห
โอ้ย
มา
แล้วถ้าเข่าล่ะ
หมัดล้วนๆไม่มีส่วนใดเสริม
ไม่มีหนีเลยครับฤทธิชัย
ฟ้าเพชรสิงห์อุบลหรือเปล่า ฟ้าใสทวีชัยเนี่ยนะ
ฟ้าใสทวีชัย
โอ้โหเดินแล้วถีบนำ
โอ้ยเอา
มา
โอ้โห
ดูในบ้างครับ
ยกสองดูนิดหนึ่งลองพลังกำลังภายใน
ระวังศอกครับระวังอย่าเชิดหน้า
แอนตาซินมาไหม
โอ้ โห เสียวจริงๆฮะ
แอนตาซินนี่มายุนะ <laughs> ให้ใช้ของมีคม
นี่ครับ
ศอกนี่ไม่ใช้ ก็อาจจะลืมเลือนไปครับหาจังหวะลำบาก
ฤทธิชัยนั้นเปิดเกมลุกเข้าใส่เลยครับฟ้าเพชรแม่ต้องกันเชียงหนียกแรกนั้นฟ้าเพชรเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับดูครับโอ้
พวกนี้เขาให้คะแนนไปในตัวไง
แลกกันสนุกครับ
ชกด้วยให้คะแนนตัวเองไปด้วย
โอ้โห
ไม่9 ก็ 10นะถ้าไม่มีนับ
เข่ากับศอกครับ
เอ
โอ้ย้มาแล้วครับมาแล้วครับ
ย แอนตาซินอยู่ไหน แต่ตอนนี้วัสลินช่วยเยอะ
โอ้โห
ทำไม
แตกหรือเปล่าครับได้เลือดหรือเปล่าครับ
แตกหรือเปล่า ได้เลือดหรือเปล่าดูสิ
โอ้ยนี่ครับศอกซ้าย
รู้สึกมีแล้วมีแล้วครับ
มีเลือดแล้ว
แดงมีเลือดแล้วครับแดงมีเลือดแล้วครับทางคิ้วด้านซ้าย
โอ้ ศอกซ้ายของฤทธิชัย
โอ้โห
โอ้ฤทธิชัยนี่มีนักมวยโด่งดังเยอะไม่ว่าจะเป็นฤทธิชัยลูกเกาเจ้าที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็ฤทธิชัยลูกเจ้าแม่สายทอง ขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นสบายท้องนะครับขอบคุณเอสเมทิกสุดยอดอาหารพืชปลอดภัย 100% ของดีของสีไทยและก็ยา น้ำแก้ไอกลาลอสู่ใครๆก็ไม่ชอบไอนะครับปลากระป๋องโรซ่าของโปรดประโยชน์เยอะเพิ่มความมันทุกยกกับโกแก่มันทุกเม็ดครับยกที่3ครับ
ยกที่3แล้วครับมวยก่อนอาหารกลางวัน อัศวินดำสปริงนิว 11 ถึง 13 นาฬิกา
เดี๋ยวดูไปถึงคู่ที่2ในทานข้าวเที่ยงได้เลย
ทานปลากระป๋องโรซ่าไปได้
โอ้ย เมื่อกี้ที่ทานศอกซ้ายไปแล้ว
ไม่ได้แหม
โดนเลือดไปแล้ว
เหรอ ของโปรดประโยชน์เยอะ
เมนูนี้ไม่ได้สั่งมาเอง้ครับ
เอ ย
ของโปรดประโยชน์เยอะ
มาเอง อะไรอ่ะศอกเหรอ
ศอกขวา โอ้เจอศอกซ้ายเข้าไปเลือด เปลือใบหน้าเลยครับมาแล้วครับ
มาแล้วเหรอ โลหิตหกตกแผ่นดินแล้วเหรอ
ตอนนี้ห้ามแล้ว
ฮะ
ห้ามแล้ว
เหรอ
แต่จะได้แค่ไหนโอ้ย
อะไร
ซ้ำอีกทีหนึ่งศอกซ้ายโอ้โหฤทธิชัย
โอ้ ตก ได้คืบอะ จะเอาศอกอะเขาจัดให้สิ
โอ้โหกาดตกไม่ได้แล้วกาดขวา
นี่วาหนึ่งพอดีแล้วนะ4 ศอกแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ โอ้ศอกซ้ายแกน่ากลัวครับท่านผู้ชมครับดูนะ แทนที่จะต่อยครับหักปั๊บเลย
นี่แหละครับศอกเจอเข่า
เอาโอ้
ต้องเจอเข่า
ต้องแก้ด้วยเข่า
ย
ต้องเอาละเอาละ
ระวังโดน
โอ้
เอาแล้ว
อีกแล้ว
ย
เอาละโอ้โห
แกยิงไปหน่อยหรือเปล่า
อย่าเชิดหน้าอย่าเชิดหน้า
อย่ายิงไปหน่อยครับฟ้าเพชร
เมื่อก่อน เขาว่าเหลาเลิศฤทธิ์ใช่ไหมจอมศอกเนี่ย
ยิงไปหน่อยครับเชิดห้น้า
โอ ย
มวยศอกนี่อันตรายมากนะ
อันตราย
มันไม่มีนวมไงศอก กระดูกกระทบกระดูกอะ
แล้วแกหั่นเป็นธรรมชาติมาก
โอ
หั่นเป็นธรรม้ชาติ
ย
โอ้โห
เอาศอกกับเข่า
เฮมาอย่างเปีย
มานานแล้ว
อ๋อ โอ้ย
มานานแล้ว
โอ้ย
ออกอาวุธแบบไร้ตะเข็บนะ ไร้รอยต่อ
คู่เอก
ติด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 ไม่มีสะยุดให้สะดุดอารมณ์
มีถ่ายทอดสดแล้ววันนี้ ฮะเบีย
ฮะ
มีรายการพิเศษเหรอถ่ายทอดสดเหรอ
ทำไม
คู่เอกมาเร็วเหลือเกิน
ไม่ใช่คู่แรกปะ
เอ้ย
คู่โอ้โหชกอย่างนี้ชกอย่างนี้คู่แรกเหรอ
โถ ใจร้อนไปไหน เขาเปลี่ยนเวลามาแล้วเป็น 11 โมง้ไม่ตกกับ
โอ ยโอ้ย
โอ้ย
ใคร
เอาศอกดีนักเจอหมัดบ้างเป็นไร
ระวังครับอย่าเชิดหน้าโดนแล้ว
เฮ้ ยนี่
โอ้ย
โอ้ยผมก็ทำเป็น
ฟันผมดีนัก
ฟ้าเพชรผมก็ทำเป็นอย่างคุณอ่ะ
โอ้
โอ้โอ้ ฉันย่อว่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
ไม่ได้โดนอะไรครับ
ต้องขอบคุณกรรมการเลยครับณรงค์โพธิ์สวัสดิ์อย่างนั้นมีซ้ำเติม มีอัด
ขอบคุณนั่งหมอด้วยโอ้โหเอามวยมันๆมาให้
ไม่ใช่ติดพันนะติดลม
หมดยกที่3
โอ้โห
นี่
เอา
ไม่มีปิดกล่องแต่ลูกพี่สั่งปิดหน้าเลยครับแล้วดันออกแล้วแทง
เอาฮะผมว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเดี๋ยวนี้ เชลซียังแพ้รวด
เอ้ย
เอาเหอะ มาชมกันต่อยกที่4นะ
เอาละครับ
ฝ่ายแดงฟ้าเพชรฝ่ายน้ำเงินฤทธิชัย
มีอะไรต้องล้างสต็อกครับยกนี้สำคัญมากครับ ล้างสต็อกครับไม่ต้องเก็บเอาไว้
โอ้ย อ้าวได้เหลี่ยมครับฟ้าเพชร
นี่ ว้าวแล้วครับใจเป็นนายกายเป็นบ่าวโอ้โห
เบา
โอ้ย
เปลี่ยนสูตรแล้วครับไม่ใช้ศอกแล้วครับเข่าแก้เลยครับ
อ้าว
น้ำเงินฤทธิชัยแดงขอใช้บ้างครับกลับกัน <laughs> ฝ่ายแดง
ตอนนี้อาวุธเหลือแค่ หมัดเข่าศอก
เท้าไปไหนอ่ะ
ไม่มีที่ประชิดอย่างเงี้ยไม่มีครับ
เท้าไว้ยืนไว้เดิน
อ้าว
นี่ครับเดินต่อแล้วครับตอนนี้ฤทธิชัย
โอ้ย
รู้กติกาที่นี่ดีสูสีหนีสูสีแพ้
สุสีนี้แพ้แล้วนี่ครับศอกซ้าย
โอ้โหโดนแล้ว โอ้แกอยู่ได้ยังไงศอกขนาดนี้
โอ้โห
ฟันเกือบ2 วาเลยฮะ8 ศอกแล้ว2 วา
โอ้โห
โอ้โหแกอยู่ได้ยังไงงงเดี๋ยวลงมาจะถามหน่อย
อ้าว
ไม่เจ็บอะไรบ้างเลยเหรอ
โอ้แล้วดูครับเวลาอยู่วงในนี่แกกดแล้วตีได้อ้าวอย่างนี้นี่อย่าช็อตอย่าหมดให้เห็นนะ
อุบลกับโคราชครับบ้านไกลเดินเคียงก่อนจะไปอุบลต้องผ่านโคราชก่อนครับ วันนี้จะผ่านได้ไหมอุบลโคราชบี้แล้วครับ เกาะมาณรงค์โพธิ์สวัสดิ์ไม่ยุ่งกับใครแยกออกมายังเดินต่อครับ ฤทธิชัยโคราชฟันแล้วครับโอ้โห
โอ้ย
แม่ หลานย่าโมคนนี้ดาบคมเหลือเกิน้
โอ
โอ้โหฟันดูฮะดานเชิดหน้าระวังระวัง
ย ฤทธิชัยลูกเจ้าแม่สายทองนั้น ดังไปแล้วนะครับแล้วก็เป็นตำรวจตอนนี้เป็นตำรวจภายใต้การสนับสนุนของท่าน
โอ้
ผู้การเสวกปิ่นสินชัย
โดนแล้วครับ
เอา
คุณ โอ้โหครับล้างสต็อกจริงๆครับ
โอ้แล้วแกเหมือนรู้ว่าต่อยที่ศึกอัศวินดำแกต้องเดินตลอดครับฤทธิชัย
ระวัง ระวังครับ เอาแล้วครับยุ่งแล้วครับ
เอ้
เดินชนแล้วครับฟ้าเพชร
ย อ้าวยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับ
แตะแล้วตีครับ แตะแล้วตี
ไม่
ขวาต่อย
อยู่ระยะใกล้แล้วอยู่ใกล้แล้วโดนศอก
ใกล้ไกลโดนได้ทางนั้น
โอ้ย
ใกล้ไกลฟันได้ทางนั้น หลานย่าโมคนนี้ครับ
โอ้
พิบูลมังสาหารกับฝ่ายแดงเจอโนนสูง
ต้องขอบคุณโอตือกับ
โอตือนั่งยิ้ม
อังหมอโอ้ยมวยต่อยกันสนุกอย่างนี้ครับ
แหมผมอุตส่าห์มาให้แล้ว ของดีๆทางนั้น
ไม่สนุกเดี๋ยวเสียชื่อ
ไม่ได้
โอ
เอาครับหมดยกสี่
้ยืนยันมาแล้วนะครับจากอังหมอโปรเตอร์ชูเจริญระวีอลามวงนะครับ บอกว่า
หนักแน่น
จะเอาเสกสรรก็ได้นะโอ้เสกสรรในตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นมวยที่ฮอตสุดๆนะครับ
หนักแน่น ฮอตสุดๆละครับ ตัด
เจ้าของฉายาจอมดีเดือดพี่
บนเวทีครับ ตัดผ้าต้องใช้กรรไกร
ทำไม
ตัดใจต้องใช้เวลา
น่า
ตัดเชือกล่ะ
ตัดเชือกรอเดี๋ยว
ต้องใช้กำลัง
นิดหนึ่ง
อย่างนี้ครับ
นิดหนึ่ง
ชิงดำต้องชิงธรรมด้วยนะ แถวบ้านเขาเรียกว่าไงยกนี้ครับแถวบ้านอ่ะ
เป็น
ย้ายสุทกอ่ะแถวบ้าน
ย้าย สิงห์บุรีเรียกย้ายสุดทก
อ๋อแต่สุพรรณเรียกแบบนะ
ฮะ
ลกยุกลี่ทู่ล่าหู้ <laughs> สุพรรณ
สังเกตนิดหนึ่งใครถอยไหมดูมีใครถอยไหม
ไม่มีใครถอยไม่มีใครถอย
มี
ดูนะครับ
เหมือนกันโ
นี่โดนดัน
ถอย เพราะโดนถีบ
ดนถีบกระเด็นมีเหมือนกัน
นั่นไม่ได้ถอยเพราะโดนถีบ
โอ้ โห ดูปฏิกิริยาข้างหลังครับ ยังลุ้นกันอยู่
เดี๋ยวหลังจากจบคู่นี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ122 ปอนด์ครับ 10 ล้อเสียหลักยังหักหลบเลยใหญ่ขนาดนั้น
โอ้โห
โอ้ย
เสือหัวเล็ก ศรีสุริยันโยธินจากมหาสารคามนาดูนจะเจอณัฐวุฒิทอนิยมสุขจากศรีวิไลบึงกาฬ
โอ้ โห
ลดวอลลุ่มนิดหนึ่ง
ทำไมครับ
นะเพื่อ
โอ้ ย
เตะดังไป
<laughs> ไม่ใช่
น้ำหนักใหญ่ๆ
แพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ฤทธิชัยนี่แกต่อยถูกสูตรจริงๆครับดูครับ
อ๋อ ถูกครับ ระวังยังไม่เลิกนะ
ครับ นี่ครับยืนยันจากอ้างมอเลยครับเอาตัวไหนก็ได้
โอ้โหโดยเฉพาะเสกสรรจอมวิชิตโอ้นี่ยอดมวยทั้งนั้นครับ
เอามาโอ้โห
ยังไม่โอ้ยัง
เสกสรรนี่ต่อยที่ลุม ลาดำเนินเนี่ย เก็บค่าดูได้2.6 ล้าน 2.7 ล้านนะ
ชีวิต
โอ้
โอ้โห
บนเวทียังไม่หยุดยังไม่เลิกขี้เกียจ
โอ้
ยัง
ย
ย
งอมืองอเท้าอยู่
อีกทีนึง
อ้าว
ผม
ยังไม่เลิกขี้เกียจ
ว่ามีอีกสองอ่ะ เดี๋ยวดูนะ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 
มีอีกมีอีก
ถ้าอีกศอกครบ3 วาเลยนะ
โอ้ย
ด้วย
โอ้ยบอกไม่แล้วไม่ได้ถอย
นี่ ไม่ได้ถอยไม่ได้ถอย
โอ้ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งอย่ามาเพลิน
โดนถีบครับ โอ้ย
เอ้ย
สองไหมมีสองไหม
ศอกผมต่อยบ้าง
มีสองไหม
มีไม่ต้องห่วงเลย ยังไม่เลิกขี้เกียจยังงอมืองอเท้าต่อไป
นี่ยกไหนนี่
ยกสุดท้าย
สุดท้าย
โอ้แล้วต่อยกันยังไงยกสอง
หมดยก โอ้
โอ้
รุ่นน้องครับ
ย
ขออภัย หญิงมีน้ำใจทุกคน
โอ้ โอ้นี่ติดดาวนี่โอตือนี่ต้องรับไป5 ดาวเลยครับ
หันไปน้ำเงินครับฤทธิชัยกอดิศร พักกันแป๊บนะครับ